สุขาดี มีความสุขนโยบายใหม่
สวัสดีครับ พวกเราโรงเรียนบ้านสร้างแซ่งวังถั่วครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชม สุขาดี มีความสุข Happy Toilet
สอที่หนึ่งสะอาด สอที่สองสะดวก สอที่สามสบาย สอที่สี่ถูกสุขลักษณะ
สอที่ห้าสวยงาม
สุขาดี มีความสุข Happy Toilet
สุขาดี มีความสุขนโยบายใหม่